สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมรอนครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะ ซึ่งวันนี้ครับ ในที่สุดเราก็กลับมาทำ challenge ที่เราจะเล่นไปด้วยกันเรื่อยๆ อีกแล้วนะครับ ผมคิดถึงคอนเทนต์แบบนี้มากๆนะครับ โดยคอนเทนต์ของเราในรอบนี้ครับ ผมตั้งเป้าที่จะเล่นสายฟรีนะครับ โดยพยายามที่จะไต่อันดับที่ หนึ่งร้อย ให้ได้ก่อน หนึ่งร้อย วันครับ ซึ่งการที่เราจะติดอันดับที่ หนึ่งร้อยเนี่ยครับ ก็ไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วก็จะชนะเลย แต่เราจำเป็นที่จะต้องคงอันดับที่ หนึ่งร้อย ครับ ให้ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ถ้าเกิดผมสามารถที่จะทำได้ก่อน หนึ่งร้อย วัน ก็แปลว่าผมชนะนะครับ แต่ก็ถ้าผมทำไม่ได้ครับ ผมจะต้องโดนบทลงโทษที่คนดูเสนอมาครับ เพราะงั้นเนี่ยใครมีบทลงโทษที่อยากที่จะให้ผมทำเนี่ยครับ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม One Punch Man ครับ ผมขอแนะนำให้เติมเกมที่ KHANTHEP ครับ เพราะว่าที่ KHANTHEP ครับ เราสามารถที่จะเติมเกมได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ถึง สอง บาทต่อ หนึ่ง คูปองเลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมเติมไป สามพัน บาทครับ ผมจะได้คูปองมูลค่าถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ เหมือนเราได้ตังค์ สองพัน มาฟรีๆนะครับ ซึ่งวิธีการเติมก็ง่ายมากๆครับ แค่ search ไปว่า KHANTHEP ใน Google แค่นั้นเองครับ โอเค ซึ่งก่อนอื่นครับ ไอ ดี ที่ผมหามาเนี่ยครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ที่มีกล่องเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ ครับ ถึง สอง ตัวเลยนะ ซึ่งกล่องเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะหาได้ในเว็บอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกกันว่าเกมช่วงนี้นะครับ แจกตัวละครฟรีในเว็บนะ ซึ่งเรียกได้ว่าโหดมากนะครับ ซึ่งตัวละครที่ให้เลือกนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะ มีดวงเนตร เฟย่า แล้วก็โกเคสึนะครับผม ซึ่งอย่างแรกเลยผมจะเลือกเป็นเฟรย่าก่อนนะครับ เพราะว่าเฟย่าเนี่ยมันมันดันพลังได้เยอะนะครับ หลังจากนั้นก็นี่เลยครับ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกนะครับ จริงๆผมแอบอยากเลือกเฟย่าสองตัวอยู่นะ <laughs> จะว่าไป เอ้ยลืมแชร์ โอเคต่อไปผมจะเลือกเป็นโกเคเลือนะครับผม จริงๆเราไม่ควรจะรีบเลือกมากขนาดนั้น แต่ผมผมอยากเลือกครับ <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย เพราะว่าจริงๆเราสามารถที่จะใช้ฟูบุกินะครับในการผ่านทุกด่านได้อยู่แล้วนะครับ และใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ ฟูบุกิแจกฟรีนะครับ อันนี้ผมเลือกไม่ทันเพราะว่าเอ่อตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยคือเขาเลือกมาให้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วฟูบุกิแจกฟรีในเว็บนะครับ เราสามารถที่จะแบบไปหาได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างครับที่ผมตั้งใจหามาเลยนะทุกคนก็เป็น ไอ ดี ที่มีลูกแก้ว King เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยแบบพี่ครับจะเอา King เอส เอส อาร์ บวกมาทำไมนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่า King เอส เอส อาร์ บวกครับเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกตัวเดียวเลยนะที่เราสามารถหาได้ในตั๋วม่วงนะครับที่มัน buff speed ถาวรครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ buff speed ถาวรนะครับ คือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นซอมบี้แมนเนี่ยมันจะ buff speed แบบทุกครั้งที่ ulti จะ buff speed หรือยังแฟลชประกายแสงเนี่ยทุกครั้งที่ ulti จะ buff speed นะครับ คือซึ่งไอตัวละครพวกนี้ครับมันไม่สามารถที่จะแบบใช้ combo กับกาโร่ได้นะ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเป็นคิงนะครับเพื่อที่จะ buff speed ถาวรนั่นเองนะครับเออแล้วประเด็นคือผมจะหาร่างหนึ่งมาจากไหนวะเนี่ยนั่นสิโอเค แต่ผมจะเลือกเป็นลูกแก้วโกเคเซียไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นกันหน่อยครับสักสองใบนะครับ ไปครับ และเรียบร้อยครับ ฟูเนอร์รันไม่ดีแล้วแหละครับตัวนี้ เฮ้ย เมื่อกี้มีกระตุกแปลกๆ โอเคครับ ดีแพดตัวนี้ฮาคิค่อนข้างสูงนะครับ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เกลือก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดหนักละ ผมจะหาคิงร่างหนึ่งมาจากไหน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนิดนึงลืมคิด <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรกันได้ครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นะครับ ให้ถึงด่านที่ห้าก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าด่านที่ห้าเนี่ย มันจะแจกเจนอสนะครับ แจกเจนอสฟรี โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วครับผม ซึ่งในระหว่างฟาร์มครับ สิ่งที่ผมทำส่วนใหญ่ครับ คือการที่ทำตามที่ quest บอกครับ quest บอกให้ผมทำอะไร ผมก็ทำอันนั้นครับ และเอาจริงๆ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยปั้นตัวละครให้เยอะที่สุดเท่าที่จะปั้นได้ครับ แบบฟูบุกิปั้นได้ก็ปั้น โกคิสึปั้นได้ก็ปั้น เฟย่าปั้นได้ก็ปั้นครับ คือพยายามที่จะใช้พลังงานให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าจุดจบของเรานะครับคือเวลยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะใช้พลังงานให้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะให้ดันเวลไปได้เยอะที่สุดนั่นเอง และในที่สุดเจนอสครับผมสุดยอดไซบอร์กช่วยผ่านด่านนะครับ แต่เออมันมันไม่น่าจะช่วยผ่านด่านเท่าไหร่นะครับฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้นะครับคำพูดนี้ผมพูดบ่อยมากนะครับโอเคก็หลังจากได้เจนอสมาก็แชร์ไปครับไม่รู้ว่าจะแชร์ทำไมแต่ก็แชร์ครับซึ่งเหตุผลที่ผมแชร์นะเป็นเพราะว่าถ้าเราแชร์เนี่ยมันจะได้ของตรงไหนวะตรงไหนสักตรงแหละอ่าโอเครับของตรงนี้ก่อนส่วนอันนี้ก็เออเดี๋ยวค่อยไต่นะครับโอเคโบนัสทั้งเซิร์ฟก็รับมาเลยได้ตัวแดงหนึ่งใบครับตอนนี้เป็นเจ็ดสิบสี่ใบแล้วนะผมมีตัวแดงเยอะมากครับโอเคแล้วก็ตรงนี้รับมาเลยก็ได้เพชรมาร้อยหนึ่งอุปกรณ์เฉพาะก็โอเคนี่ครับผมเราสามารถรับได้ตรงนี้นั่นเองก็จะได้เพชรมาร้อยหนึ่งเลยนะโคตรเยอะครับกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภาษาและแชร์ความทรงจำไซตามะแล้วก็เอาภาษาและแชร์ความทรงจำไซตามะสองครั้งเราก็จะได้กรอบอันนี้นั่นเองผูกเมลก็อาจจะยังนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวขอรับใต้ดินหน่อยผมขอที่จะทำให้มันแบบเลิกเป็นจุดแดงๆก่อนแบบ <laughs> มันจุดแดงเยอะมากนะครับโอเคลดราคาต่อไปครับเป็นแพ็คมือใหม่อันนี้นะครับก็จะเอาแพ็คฟูบุกิออกไปแล้วนั่นเองก็เปลี่ยนเป็นแจกฟรีแทนนะซึ่งก็ดีสุดๆไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้จริงๆควรซื้อนะครับแต่ผมค่อยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยซื้อตอนที่เราแบบขาดพลังงานแล้วจริงๆนะครับหรือจะซื้อเลยก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมซื้อนะครับเออแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ก็อาจจะค่อยซื้อนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นแพ็คข้ามโฆษณานะเป็นแพ็คที่แบบโคตรดีแน่นอนครับเราเล่นสายฟรีนะและนี่คือหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ผมเลือกที่จะมาเล่นสายฟรีนั่นเองนะครับเพราะว่ากาโร่ ยู อาร์ ครับผมแจกฟรีนะแต่ก่อนอื่นขอแชร์เอาเพชรก่อนโอเคเอ่อตอนผมซื้อ ไอ ดี เขาแชร์มาแล้วนะครับผมนี่เลยครับผมการัวนะครับแจกฟรีนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ผมเลือกที่จะกลับมาเล่นนั่นเองแบบเล่นเป็นสายฟรีนะครับคือเวอร์จัดโอเคแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอมาพูดถึงอันนี้กันหน่อยแล้วกันครับในเรื่องของ อ่าตัวละคร เอส อาร์ บวกแจกฟรีครับตรงนี้เนี่ยคือหลายคนอาจจะแบบเริ่มมีคำถามแล้วว่าแบบผมจะเลือกตัวไหนดีนะครับเลือกเป็นอ่าอะตอมิกดีหรือซูเปอร์ดาร์คชายดีนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นนะผมไม่ได้แนะนำทุกคนในเซิร์ฟเวอร์อื่นนะผมในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นนะผมเนี่ยคิดว่าผมจะเลือกกาโร่ครับผมเพราะว่าณตรงนี้ครับไม่ว่าเราจะเลือกตัวอะไรครับมันกากหมดนะไม่ว่าเราจะเราจะเลือกอะตอมิกเลือกซูเปอร์ดาร์คชายมันแบบมันกากหมดนะครับแต่กาโร่เนี่ยสามารถที่จะไปอัพพลังให้กาโร่ ยู อาร์ ได้นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะแบบพี่ครับ กิจกรรมกาโร่มันก็แจกกาโร่ฟรีนะครับ แต่ตรงนั้นเนี่ยครับอย่าลืมว่าเราสามารถที่จะเลือกเมทัลไนท์เลือกเอ่อเมลชากาดนะครับ สามารถที่จะเลือกเป็นโกเคสึได้นะครับ ตัวละครให้เลือกหลากหลายครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ่อผมจะเลือกตรงนี้เป็นกาโร่นะครับ แล้วก็ไปเลือกกิจกรรมกาโร่แจกฟรีเนี่ยเป็นเอ่อตัวละครอื่นนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็นโกเคสึนะครับ ผมตั้งใจอยากได้โกเคสึเพราะว่าเอ่อตอนที่ผมเล่นกาโร่เนี่ยผมรู้สึกว่ากาโร่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบเก่งจน bug อะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเราเคลียร์ด่าน พี วี อี ได้แบบดีอยู่แล้วนะครับ แต่อ่าปัญหาจะมาเกิดตรงปีศาจครับ เพราะว่าปีศาจเนี่ยเราจะไม่เก่งนะครับ ก็เลยคิดว่าเราจะเลือกโกเคสึนะครับ ผมตั้งใจที่จะเลือกโกเคสึมามาแบกนั่นเองนะครับผมก็แต่เรื่องนี้ก็เดี๋ยวไว้ดูอนาคตนะครับว่าเราจะยังไงกันบ้างนะแต่สำหรับตอนนี้ก็มีความคิดประมาณนี้ไปก่อนนั่นเองครับเพื่อนโอเค เราต้องแชร์ให้ครบเอ่อกี่คนนะจำไม่ได้แต่ก็ต้องแชร์ให้ครบครับ เราจะได้ของนั่นเอง โอ้โห สภาพจนเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมขอมาสำรวจถ้ำลึกลับกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวขุดเลย ผมจะขุดเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีขุดของลูกพี่ผมเลยนะ <laughs> ลูกพี่ผมผมเอาวิธีการขุดนี้มาจากลูกพี่ผมและนี่ไง คมปะโคตรคมอันนี้ฟุกนะครับไม่เกี่ยว โอเค ไปชั้นต่อไปกันเลย มาเดี๋ยวมาขุดต่อ โป้ง ไม่เจอ โป้งโอ้ย ไม่เจอ โป้ง ไม่เจอ โป้งเอ้ย ได้เพชรสิบเม็ดคมอยู่ โป้ง นี่ไงคมเห็นปะ วิธีขุดที่ดีที่สุดในโลก ไปชั้นต่อไปเลยครับ มาต่อไปขุดครับ โอ้ยได้ของม่วง เอาจริงๆ อยากได้ของม่วงให้ครบอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยใกล้ครบแล้วว่ะ ขาดอีกอันเดียว ขอได้เปล่า คือถ้าเกิดผมมีของม่วงตั้งแต่วันแรกนี่คือคมมากเลยโอ้ยเราผ่านด่านต่อไปอีกแล้ว โคตรเวอร์ ขอของม่วงหน่อย โอ้นี่ไง อันแรกเจอเลยเห็นป่ะวิธีขุดของลูกพี่ผมอะโอเคลาก่อนครับเอ่อผมแลกอะไรดี ไม่มีอะไรแลกไม่แลกอะไรกันลาก่อน ขอหน่อย ขอเป็นตานี่เยอะๆ ตาพลังคมครับ อันนี้คมนะ มาขออัพเลยแล้วกัน โอ้ยอัพหนึ่งดาวได้พอดี คมครับ อันนี้คม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราปั้นเฟย่ากันครับ เฟย่าก็ได้หนึ่งดาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็สลับเจนอสอันนี้ผมยังไม่ปั้นแล้วกันนะครับ จริงๆควรปั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าปั้นจะไม่มีคอนะครับ ก็อาจจะยังดีกว่า เดี๋ยวค่อยปั้นช่วงค่ำๆนะครับผม แล้วก็ปั้นเฟย่าเลย โอเค ตอนนี้เนี่ยครับ สิ่งที่เราพยายามที่จะต้องทำก็คือการใช้พลังงานให้ได้แบบเยอะที่สุดนะ เพื่อให้เราอัพเวลไปไกลๆนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมใช้ทิ้งเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ อัพเป็นเวล ยี่สิบสาม นะ ไม่มีอะไร <laughs> ต้องเป็นเวล ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้พลังงานเพิ่มแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้นะครับสำหรับนินจานะครับ ก็ซื้อไปเลย ห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ได้พลังงานแล้วก็ได้ตรานะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รับอันนี้ แล้วก็จะได้ตราด้วยเช่นกันนะครับ อะไรนี้ วันแรกนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราควรจะทำสองดาวให้ได้สักตัวสองตัวนะครับ แบบถ้าเอาจริงๆผมว่าทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มันจะดีเพราะว่าเพราะว่าพลังเราจะได้เยอะนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็อัพเวลเลยด่านต่อไปปลดล็อกหรือยัง ยังไม่ปลดล็อกนะครับ โอเค อัพเฟย่า โอเค พลังงานหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปซื้อพลังงานหน่อยแล้วกัน ซื้อยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบห้าก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้นะ แบบซื้อไปเรื่อยๆ เท่าที่พอใช้นะครับ อืม อ่า อย่างเช่นอันนี้หมดละจริงๆผมว่าซื้อมาเลยก็ <laughs> ดูเหนื่อยเนาะ ดูเหนื่อยเนาะ ซื้อซื้อเรื่อยๆเนี่ย ดูเหนื่อยเนาะ โอเค ตอนนี้คือขออัพเวลก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย จริงๆใต้ดินผมว่าไม่ต้องปั้นก็ได้นะ เพราะว่าเราไปปั้นเฟย่าก็ได้ โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ผมมีกิลหรือยังอ๋อยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวร้องขอเลย ร้องขอ ร้องขอ เอ้ยนี่ไงเข้ากิลได้ละเออเวลาเข้ากิลนะเราพยายามดูต่อรองกิลนะว่าแบบมันมีคนต่อรองไหมกิลมันแบบดีไหมอะไรอย่างงี้ เออดูไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราเราจะมีปัญหาเรื่องต่อรองนะครับ เพราะว่าถ้าคนต่อรองเยอะเนี่ยมันจะได้เพชรนะครับ แต่ถ้าคนไม่ต่อรองเลยเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่เป็นไรยังไม่ต้องเร่งรีบมากขนาดนั้นก็ได้ครับ ตั้งแต่มีระบบต่อรองมานี่คือแบบเครียดอยู่นะ เวลาเข้ากิวนะ <laughs> เครียดอยู่นะ โอเค ได้เพชร โอเค โอเค คือเพชรได้เยอะมากนะ ผมได้เพชรเป็นจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย ฟูบุกิเอายังไงครับ ครับ ก็มัน มันแจกฟรีในเว็บนะครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปเอากันนะครับ มันแจกฟรีในเว็บนะ เอ่อเดี๋ยวผมขอมาใส่โค้ดหน่อยแล้วกันครับ ผมไม่แน่ใจนะว่า ไอ ดี นี้แบบเขาใส่โค้ดไปเยอะแค่ไหนละ แต่เอ่อเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดมาใส่นะครับ โค้ดแรกครับเป็น โอ พี เอ็ม FIFA นะครับ ก็นี่เลยของก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น โอ พี เอ็ม นะครับ สองร้อยเอ่อยี่สิบห้า นะครับ โอ ซี ที นะครับ ก็ใส่เลยอ่าอันนี้เขาใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะเป็นเอ่ออะไรไม่รู้นะครับ ก็ใส่ไป คนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น โอ พี เอ็ม ยี่สิบห้า Moon ครับ ก็ใส่ไปแล้วนะครับเอาต่อไปเป็น แปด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  อะไรไม่รู้นะครับ โอ พี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ก็ใส่ไปแล้ว ต่อไปเป็นเอ่อยี่สิบห้า โอ พี เอ็ม ห้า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  ใส่ไปแล้ว ต่อไปเป็น โอ พี เอ็ม back to นะครับ ใส่ไปแล้ว ต่อไปเป็น โอ พี เอ็ม เอส สาม Go ต่อไปเป็นหกหกหกอะไรไม่รู้นะครับ ใส่ไปแล้ว ต่อไปเป็น Halloween ยี่สิบห้า แล้วก็สำหรับโค้ดสุดท้ายครับเป็น โอ พี เอ็ม ใจร้าว Go นั่นเองนะครับ โอเค ใช้ ไม่ <laughs> ไม่เหลือโค้ดไหนที่ไม่ใช่เลย <laughs> ก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับ
Later.
โอเค ในที่สุดผมก็เจอกิลที่เขาต่อรองไปเยอะแล้วนะครับ ก็ต่อรองเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยซื้อนะครับ เรารอให้คนมันต่อรองกันเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ลบหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราซื้อเนี่ย เราจะได้เพชรจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตรงนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดมันติดลบเท่าไหร่เราก็จะได้เพชรตามจำนวนเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราเชนมาไงนี้ ราเชนมาไงนี้ เราขอเป็นเศษเจนอสนะครับ อย่างน้อยก็ได้นะแล้วก็แน่นอนครับ เราไม่สามารถที่จะพิชิตยุงได้นะครับ เพราะว่าเราเข้ากิวแล้วก็ออกนั่นเองนะครับผม ก็นี่อาจจะเป็นข้อเสียใหญ่หลวงเลยแหละ อืม <coughs> โอเค แล้วก็เวลยี่สิบสี่เรียบร้อยครับ ซึ่งก็จะปลดล็อกท้าสู้ราชา แล้วก็ไอเทม แล้วก็ทักษะของไซตามะนั่นเองนะครับ และคือไม่ไม่บอกไม่สอนไม่สอนวิธีเล่นเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวมาดูไอเทมชิ้นแรกว่าแบบเราประเดิมได้อะไรนะ ถ้าประเดิมได้ของดีมันอาจจะดีหรือเปล่านะ ไปครับแต่วันนี้เป็น เอช พี ไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนการฟาร์มท้าสู้ราชาเนี่ยครับ จริงๆผมแนะนำว่าวันแรกเนี่ยให้ฟาร์มไปให้หมดเลยนะครับ แต่ อ่าผมขอรอฟาร์มตรงเวลยี่สิบหกแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้ของดีกว่าอ่าเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะดันเวลยี่สิบหกกันแต่ผมว่าน่าจะนานน่าดูเออแล้วก็อีกอย่างครับเผื่อทุกคนจะลืมนะอีอังไอครับอย่าลืมปั้นด้วยนะคือผมผมลืมไปแล้วนะครับก็เลยมาเตือนทุกคนนะครับว่าระวังลืมนะครับอีอังไอเนี่ยครับเวลาเราปั้นเนี่ยเราจะได้ตัวแดงนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะให้ปั้นไปถึงกรอบฟ้านะครับผมก็อย่าลืมปั้นกันด้วยนะอันนี้ผมพลาดจริงๆไม่ควรปั้นเฟย่านะแต่มาปั้นเอียงไอแล้วค่อยรีให้เฟย่าเป็น way ที่ดีกว่านะครับแต่นั่นแหละครับผมพลาดนะมาปั้นกันเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราอยากขึ้นเวลยี่สิบห้านะเพื่อที่จะได้ฟาร์มทหารใหม่นั่นเองโอเคเรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็อันนี้ครับผมขึ้นเป็นกรอบฟ้าเนาะผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นกรอบฟ้าธรรมดาหรือกรอบฟ้าหนึ่งจุดอันนี้จำไม่ได้นะครับขออภัยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ผมเก็บไว้งั้นแหละไม่รีทิ้งนะครับจริงๆควรจะรีทิ้งอยู่โอเคได้ตัวแดงมาหนึ่งใบครับตอนนี้ก็เป็นแปดสิบเอ็ดใบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวต่อมาเรามาดูที่ไซตามะกันหน่อยครับสำหรับ story นะครับก็กดไปเลยนี่ครับเราก็จะประสานได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้พลังนะครับแล้วก็ประสานแชร์นี่เลยได้ห้าสิบเมตรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับวิธีการทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันจะทำไมมันเลื่อนไปไม่ได้ ด้านบนเนี่ยมันจะได้เป็นหน่วยนะครับถ้าเราเอาด้านล่างเนี่ยมันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ต้นเกมเนี่ยครับมันเพิ่มพลังค่อนข้างน้อยนะคือ late game อ่ะมันเพิ่มเยอะจริงครับแต่ต้นเกมมันจะเพิ่มน้อยนะครับเพราะงั้นเราเอาเป็นเป็นหน่วยนะครับมันจะได้พลังเยอะกว่านั่นเองนะครับผมเพราะงั้นก็มาทำกันเลยขอให้ได้ได้ในครั้งแรกทีเถอะวะไม่พอแล้วก็เกลือด้วยและนี่ครับถ้าเราแชร์เราก็จะได้หนึ่งครั้งนะครับต่อไปขาดอีกรูปหนึ่งบริจาคชิ้นส่วนตัวละครหนึ่งครั้งครับก็นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ <laughs> บริจาคไม่ได้น้องไม่เอาก็ได้ว่า quest นี้ผมโคตรเบื่อเลยว่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ทำไม่ได้ไปหนึ่ง quest นะครับเพราะว่าพวกเห็นแก่ตัวนะครับมันไม่ยอมขอเศษเจนอสว่ะขอรับ quest เลย นี่ไงทุกคนส่งเศษให้ผมแต่ผมไม่สามารถส่งเศษได้ สภาพส่งเจนอสไหมอาจจะยังไม่อยากให้พวกโลภมากโอเคแล้วก็ quest อื่นเราก็ทำไม่ได้แล้วนะมีฮีโร่ X ปีศาจได้อยู่แต่เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค เดี๋ยวไปทำฮีโร่ X ปีศาจกันสำหรับฮีโร่ X ปีศาจนะจริงๆถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมี trick นะแต่ผมว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้ trick แล้วแหละครับเพราะว่าตัวละครแจกเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวเราก็สู้เลยเราเอาเจนอสไว้ตรงนี้เพราะว่ายังไงต่อเราใส่อันนี้ก็ก็ใส่อันนี้เออทำไมทำไมถึงจะไม่ใส่งงเหมือนกัน <coughs> แล้วก็เรียบร้อยครับผมกลับไปด่านต่อไปกัน โอเคเรียบร้อยเรามาถึงด่านห้าครับผมก็ไปต่อด่านหกแต่ผมจะยังไม่รับของด่านหกแล้วกันครับเราออกมารับ quest ตรงนี้นั่นเองนะจริงๆขึ้นด่านห้าก็โอเคละเราจะได้ตัวแดงหนึ่งใบนั่นเองแล้วก็รับ quest เลยครับผมตอนนี้ก็เกือบจะเวลยี่สิบห้าแล้วนะอีกนิดเดียวผมว่าซื้อพลังงานอีกสักรอบหนึ่งนะครับน่าจะน่าจะได้แล้วนะครับก็ซื้อเลยมาเดี๋ยวมาดันพลังให้กับตัวไหนดีอ่าเป็นดันให้ฟูบุกี้แล้วกันครับดันไม่ได้ด้วย <laughs> อาจจะยังแล้วกันถ้าอย่างนั้นอ่าดันให้เจนอสแล้วกันครับจะได้รีเจนอสไปให้เจนอสอีกตัวโอเคไม่พออยู่ดีว่ะต้องซื้ออีกนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวซื้ออีกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบผมว่าเราอาจจะเป็น feel แบบว่าดูโฆษณาก่อนดีกว่านะครับก็เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปพยายามดันให้เวลยี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับ ก็เรียบร้อยครับเวลยี่สิบห้านะครับก็มันก็จะปลดล็อกไอ้อะไรนะอ่าด่านใหม่นะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์ด่านใหม่กันดีกว่านะครับก็นี่เลยถนนไร้ผู้คนถนนไร้คนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ซึ่งก็เรียบร้อยครับผมดูโฆษณาหมดแล้วนะต้องบอกเลยว่า <laughs> กว่าจะดูหมดเนี่ยคือแบบโอ้โหเหนื่อยมากนะปัญหาก็คือการที่แบบกว่ามันจะกว่ามันจะรีมาถึงพลังงานเนี่ยคือแบบโอ้โหแทบร้องครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราเอาพลังงานไปทิ้งกันเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันขึ้นเวลเอ่อยี่สิบหกนะครับเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มของนั่นเองนะครับผม มาเลยดีกว่าโอเคไม่ขึ้นอยู่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อพลังงานเลยแล้วกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซื้อไปเลย เอ่อจริงๆผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะได้ซื้อสองครั้งนะแต่เอ่อไม่ต้องรีบซื้อนะครับซื้อแค่เท่าที่ใช้พอนะครับมันจะได้ไม่เปลืองนะครับผมและนี่ครับเวลยี่สิบหกเรียบร้อยนะครับซึ่งก็จะเพิ่มท้าสู้ราชาแล้วก็อ่าใหม่มานั่งแล้วก็ dungeon เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็ปั้นเฟียเลย เรียบร้อยโอเคด้วยแบบนั้นเองครับเดี๋ยวเราจะค้างโอ้โหขอ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแบบทีมกันนะครับก็เอามาเลยสามตัวอ่าจริงๆปกติแล้วเนี่ยตัวละคร Silver Flank จะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมไม่สนแล้วนะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ฟูบุกินะครับในการฟาร์มได้เลย เออช่างมันเถอะผมไม่ดีละ <laughs> มาลองเอาฟูบุกิฟาร์มเลยโอ้โหฟูบุกิเป็นเต่าเลยฮะน้อง โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวได้ของดีๆหรือไม่ดีไงมาดูกันครับ หลังจากที่เราฟาร์มทะเลลึกเสร็จครับก็มาดูของกันดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับก็เปิดมาเลยโอ้โหของเขียวค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราใส่ให้ฟูบุกิเลยนะครับก็ชิ้นแรกครับเป็นโจมตีป้องกันนะครับอันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอ่านี่ดีเลยนะโจมตี damage cri ครับผมก็ถ้า cri มาก็คือหัวโยกฮะแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นโจมตีโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอใส่เซตมาเซตมาเฟียนะครับให้มันแบบให้มันเอ่อได้ quest นะครับก็นี่เลยเราจะได้ quest นั่นเองอ่านี่นะครับจักรพรรดิเด็กก็จะให้ของแล้วก็ที่สำคัญครับให้ตั๋วแดงนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เอาเซตมาเฟียออกนะครับก็แต่ผมก็อยากใส่เป็นเซตนะ <laughs> จริงๆนะเอ่อเพราะงั้นผมจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับให้มันเป็นเซตเพราะว่าเอ่อการโจมตีธรรมดานะครับจะสร้างโบนัส damage เออช่างมันเถอะจริงๆเซตมาเฟียจะเหมาะกับพวกไล่โจมตีนะพวกบิสคิงพวกเอ่อเกลวิน เอส อาร์ อะไรอย่างงี้นะครับก็จะเหมาะมากโอเคต่อไปเป็นโกเคเสื้อนะครับก็จะ ชิ้นแรกโอ้โหโจมตีไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโกเคเสื้อเนี่ยต้องใส่เป็น เอช พี แต่ไม่เป็นไรผมใส่โจมตีก็ได้นะครับเพราะว่าโกเคเสื้อเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นโจมตีได้เช่นกันนะครับก็นี่ใส่เลยโอ้ครบเซตอีกแล้วนะอ่าเดี๋ยวหาต่อสู้เลยถ้างั้นอ๋อนี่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 โอ้โหคมเลยครับอันนี้คมเลยก็จะเพิ่ม เอช พี ให้ตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปเป็น เฟรยาเปลไฟนะครับ ก็เราจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันครับ ต่อไปก็เป็น เออไม่ดีเท่าไหร่ เออโอเค ไม่นั่นไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็ใส่อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ โอเค ไม่ใส่ละ โอเค เรียบร้อย เอาแค่ประมาณนี้พอนะ ถึงแม้ว่ามันจะดันได้แต่ ผมว่ามันเปลืองไปนะครับ ต่อไปมาขุดอันนี้กันต่อครับ เราเจอแล้วนะตอนเช้า แต่เออขุดพลาดครับ ขอโทษ ผมนึกว่ามันเป็นตัวใหญ่ <laughs> ขออภัย ขออภัย โอเค ต่อไปเป็นชั้นห้านะครับผม ก็แน่นอนครับ สูตรลูกพี่ผมเหมือนเดิมนะครับ โอ้ เจอของม่วงครับ เฮ้ย ผมผสานของม่วงแล้วได้ ได้แล้วนะจะว่าไปอะโอเค ไม่เจอ เฮ้ย เจออันนี้ก็ดีครับ ช่วงต้นเกมดีเลยเอ้ย นี่ไง โอเค มาเดี๋ยวเรามาผสานของม่วงกันดีกว่าครับ ผสานเลยครับ จังหวะนี้ก็ได้เป็นมาเฟียนะครับ เป็นโจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ เอาดี เอาดี แล้วใครจะรู้ผมอะไร โอ้ แล้วเป็นชิ้นที่ขาดพอดี โอ้ ว้า ว้า นี่ครับ อัพเลย อันนี้ก็อัพเลยครับ อัพเลย อย่างนี้ผม top ร้อยสบายสบายหรือเปล่าอะไร อย่างนี้ อย่างนี้จบไวหรือเปล่า คือผมสงสัยแล้วว่าอย่างนี้จบไวหรือเปล่า นี่ครับ ติด top สองร้อย สี่สิบนะ เดี๋ยวผมจะพยายามดันให้ติด top ร้อยครับ โอเค ก่อนอื่น Dungeon อี เอ็กซ์ พี เอ่อ ไอ ดี ผม ผมว่านะ อันนี้ผมคิดว่านะ ไอ ดี ผมน่าจะ bug นะทุกคน คือเวลาเรา เอ่อ รี ไอ ดี เร็วๆรัวๆเนี่ยครับ บาง ไอ ดี นะ มันจะชอบแบบ bug นะครับ quest bug ก็เรียกผมเรียกว่า ไอ ดี quest bug แล้วกัน ก็คือเวลามันมี quest อะไรแจ้งเตือนครับ มันจะไม่บอกเรานะครับ เพราะว่า ไอ ดี มัน bug นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมจริงๆผมชอบนะ แต่บางครั้งเราก็ลืมนะครับ ว่าแบบ เออ quest นี้เราทำไปหรือยังวะ หรือ หรือยังไม่ทำหรืออะไรไงนะครับ บางครั้งเราเราก็ลืม แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบนะ ไอ ดี bug มันไม่รำคาญดีครับ เวลาแบบ เวลาเราเล่นมันจะไม่มีอะไรขึ้นเต็มจอนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผม วันนี้วันอะไรอะ วันนี้ เอ่อ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มันจะรีทุกวันจันทร์ งั้นผม <laughs> ซื้ออันนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับ ในเมื่อเกมจะรีทุกวันจันทร์ก็ซื้อจนหมดแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมไปหาตรานิดนึงแล้ว โอ้ ด่านใหม่เปิด อาจจะเป็น feel ยังดีกว่า มาเดี๋ยวผมมาตีจักรพรรดิเด็กกันหน่อยนะครับ ก็โอ้โห ไม่มีขอเล่นอีก ก็ฟูบุกี้ครับ ulti ไป จังหวะนี้ โอ้โห เกือบตาย ของม่วงแรงจัด โคตรเวอร์ โอเค ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมหมัดผ่านเลย โอเค ตอนนี้พลังงานผมร่อยหรอแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาปั้นให้โกเคเสื้อนะครับ ปั้นไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าจะยัดเพชร ซึ่ง เอ่อ ผมไม่ยัดดีกว่านะครับ จริงๆถามว่ายัดคุ้มไหม ผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากพลังแบบเยอะๆตั้งแต่ต้นเกมก็อาจจะแบบยัดได้นะครับ แต่ผม ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ ไม่ ไม่รีบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้ผมดัน top ร้อยได้วันนี้อ่ะ พรุ่งนี้มันก็ ก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับ ก็เลยแบบอาจจะเป็น feel ไม่ยัดดีกว่านะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์ด่านผู้กล้าอันนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตอนที่ผมเคลียร์เสร็จแล้วครับ ขุดดีกว่า ขุดเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ มานี่เลย Phoenix Man โอ้ย ได้กุญแจครับ ถือว่าไม่รู้ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้อยู่ดี อ่ะ แล้วก็ขอแบบคมๆเลยดอกเดียวเจอไป โป้ง เจอลมฮะ แล้วก็นี่ครับผมเราแชร์รูปร่างอันนั้นนะครับ เป็นภาพนะครับ ก็จะได้จักรยานอันนี้นั่นเองนะครับ ผมแชร์มีรางวัลก็เอามาใส่เลยนะครับสำหรับจักรยาน แล้วก็ตอนนี้ครับอันดับพลังผมตกมาแล้วนะครับ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบห้า แต่ตอนแรกมันอยู่ สามร้อย แล้ว มันมันมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย อ๋อผมปลดล็อกอันนี้ครับผม ผมปลดล็อกรูปอันนี้นะ มันก็เลยขึ้นมาได้นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นรูปไซตามะอันนี้นะครับ อันนี้ปลดล็อกไม่ได้แน่นอนครับ แต่เราก็ยังคงทำอยู่ดี หลังจากนั้นครับผมก็พยายามที่จะดันพลังให้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่วันนี้เราจะได้ติด top ร้อยนั่นเอง ก็ปั้นเจนอสเลยครับผม มาเดี๋ยวปั้นไปอีกกรอบนึงนะครับ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ค่ะนิดเดียวพระเจ้า เออใช่ผมยังเคลียร์ด่านนี้ไม่เสร็จเลยใช่ปะเออผมยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย <laughs> โอเคขออภัยครับ มันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยบางครั้งก็ได้นะครับ และนี่ครับเราใกล้ติด top ร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าดันอีกหน่อยติดนะ เออเป็น เอออ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนโกเคเสื้อแล้วกันครับทุกคน เอาของเอ่อ damage ให้เฟย่าเปลวไฟนะครับ แล้วเอาของแทงไมโกเคเสื้อ โอเค อันดับน่าจะเพิ่มนะ ไม่เพิ่มที่เดิม โอเค โอเค งั้นก็ช่างหัวมันครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาอัพของฟูบุกิอันนี้กันต่อครับ มันน่าจะได้พลังเยอะนะครับ อัพไปสัก โอเค อัพไม่ได้ละ โอเค ตอนนี้ติด top ร้อยหรือยัง เกือบร้อยแล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เอ่อ ผมว่าอัพของนิดหน่อยก็น่าจะได้ละ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะ top ร้อยละ หามันตกมาอีกแล้วเหรอ ใครมันกล้าดีดันสู้วะ ผมว่าข้อเสียคือเราทำสองดาวได้น้อยไปวะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อเป็น อันนี้ไม่น่าต้องซื้อละ ซื้ออันนี้แล้วกันครับ มาสักห้าอันนะครับ เผื่อได้อัพให้เฟย่าเปลวไฟครับ พลังน่าจะเพิ่มอยู่ เปิดเลย ขาดอีกนิดนึงนะครับ มา ขอหน่อยดีกว่าสักสองอันพอ คม มันต้องอย่างนี้ดิ แล้วก็ต่อไปแลกเป็นอันนี้นะครับ แลกมาเลย โอเค เรียบร้อย อัพเลย นี่ มาติด top ร้อยหรือยัง โอ้โหร้อยพอดี คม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 เวียวเวียวเลยอะและนี่ครับ อัพถึง limit ห้าก็จะได้ของนะครับ ชนะลานประลองแปดครั้ง สภาพอย่าบอกว่าผมตีไม่ชนะเลยนะ ใช่เหรอ ผมสู้ไม่ได้เนี่ยลานประลอง สู้ได้ปะ เอ้าตัวหายเฉย ตัวโดนบิด <laughs> อ๋อ ตอนนั้นมันน่าจะ bug แน่เลยครับทุกคน น่าจะ bug แบบไม่มีตัวอะไรเงี้ย งั้นผมไม่ตีแล้วกัน อัพเจนอสด้วยครับ มาอันนี้น่าจะ top ร้อยแน่นอนนะครับทุกคน เฮ้ย อันนี้ผมแลกได้นะ โอเค แต่เวล ตัวละครไม่พอ แต่ไม่ว่ายังไงผมว่าเราติด top ร้อยแล้ว นี่ครับผมเราติดอันดับที่ เก้าสิบห้า แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมสามารถที่จะคงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเวลา สาม วันนะครับ ผมว่า สาม วันเกินไป น่าจะ สอง วันพอแล้วกันนะครับทุกคน สาม วันผมว่าเยอะไปนะครับ ก็ถ้าเกิดผมสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็แปลว่าผมจะชนะไปเลยนั่นเองนะครับ เอา สาม วันเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ เปลี่ยนใจละนะครับทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าผมจะคงอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหน และผมจะใช้เวลากี่วันในการสลับ challenge นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ชอบไงกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะครับ ผมจะได้ทำเรื่อยๆยาวๆนะครับ แต่ก็ขอโทษทุกคนล่วงหน้าแล้วถ้าแบบซีรีส์นี้มันจบไวแบบถ้าเกิดผมเก่งเกินอะไรเงี้ย เออ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อืม โอเค เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ